สวัสดีครับ ผมวิษณุพรดวงแก้วหรือ Hard BoxZa Racing ครับ วันนี้เราทีมงานได้รับเกียรติจาก Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ ให้มาสัมผัสกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น เอ็ม พี วี รุ่นใหม่ของทาง Toyota นะครับ นั่นคือ All New Toyota VELOZ ครับผม ก่อนที่เราจะไปชมตัวจริงไปสัมผัสตัวจริงทั้งภายนอกภายในครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันก่อนเลยครับ เขามีเซอร์ไพรส์ให้เราลองขับก่อนที่จะไปเจอตัวจริงนะครับ ไปเลยครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราไปสัมผัสในการขับในรูปแบบมินิคอร์สเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาสัมผัสตัวจริงกันแบบใกล้ๆนะครับ ก็คือตัวนี้จะเห็นสีจริงแล้ว Toyota All New VELOZ เนี่ยจะมี สอง รุ่นครับ เป็นรุ่นพรีเมียมกับรุ่น Smart ครับ รุ่น Smart จะเป็นรุ่นรองท็อปหรือว่าตัวล่างนั่นแหละครับ ความแตกต่างของทั้งสองรุ่นนะครับ ก็คืออการตกแต่งอย่างพวกคิ้ว นะครับ ตัว Smart จะไม่มีแต่ตัวพรีเมียมก็จะมีตกแต่งพวกนี้ และที่โดดเด่นที่สุดแตกต่างที่สุดก็คือล้อแม็กของตัวพรีเมียมจะเป็น สิบเจ็ด นิ้ว ตัว Smart ใช้แค่ สิบหก นิ้วนะครับ ความกว้างฐานล้อก็ต่างกันอยู่ที่ประมาณ สิบ มิลทำให้ระยะวงเลี้ยวเนี่ยต่างกัน ตัวพรีเมียมเนี่ยจะใช้วงเลี้ยวกว้างกว่านะครับ ถ้าใครลองขับดูก็จะรู้ว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยเลี้ยวต่างกันนะครับ โอเคครับ เรามาดูถึงเรื่องของดีไซน์ภายนอกกันคร่าวๆนะครับสำหรับตัว All New VELOZ Premium ตัวนี้ก็คือไฟหน้าและไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ Sequential ลักษณะด้านหน้าการดีไซน์ก็ไม่แตกต่างจาก Toyota ในหลายๆรุ่นนะครับ อย่างที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็น Toyota Cross นะครับ หรือจะเป็นพวก Revo ก็ลักษณะคล้ายๆกันครับ ดีไซน์คล้ายๆกัน ตัวไฟหน้าก็จะมีตัว Fog Lamp มาให้ด้วย ก็แปลกดีครับ ปกติพักนี้เราไม่ค่อยเห็นตัวที่ผลิตออกมาแล้วมี Fog Lamp นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น Daytime Running Light หมดแล้วนะครับขยับมาที่ด้านข้างครับ กระจกก็อยู่ที่ตรงประตูไม่ได้อยู่ที่เสาหรือตรงนี้แล้วนะครับ ก็ด้วยความที่ตัวรถเขายาวนั่นเองนะครับ เพราะแล้วก็จะมีตัวเนี้ยเมื่อกี้ที่ผมไปลองลองขับดูครับ วงเลี้ยวแคบๆนะตรงนี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะมองเห็นเขาเรียกว่าจุดบอดอะเราสามารถเห็นได้ผ่านทางช่องนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคนที่ต้องขับรถยาวๆผมว่ามีประโยชน์นะครับ ขยับมาที่ด้านท้ายครับ อย่างที่บอกก็คือไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เหมือนกันสมัยนิยมแล้วกันผมพูดว่าอย่างนี้ ตัวไฟท้ายก็จะเป็นแบบว่าคอสจากซ้ายไปขวาก็คือไฟท้ายเต็มทั้งหมดนะครับในหลายๆรุ่นนะครับ ตัว VELOZ ชัดเจนนะครับ อย่างที่บอกก็คือมีการตกแต่งด้วยคิ้วอะไรพวกนี้ด้วย ก็คร่าวๆครับตัว VELOZ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันครับว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูพื้นที่ภายในห้องโดยสารกันนะครับสำหรับ Toyota All New VELOZ นะครับ ทั้งสองรุ่นเนี่ยลักษณะการออกแบบเหมือนกัน จะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆ อย่างการตกแต่งพวกคิ้วที่เป็นสีแบบโลหะนะครับ นอกนั้นก็จะคล้ายๆกัน ขนาดจอก็จะต่างกันนะครับ ตัวนี้จะจอใหญ่กว่า แล้วก็จุดเด่นอยู่ที่หน้าปัดที่มีลูกเล่นเยอะแยะนะครับ กดเข้าไปเล่นได้หมดอะไรอย่างนี้ครับผม ตัวเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยเขามีลูกเล่นมาให้นะครับ ผมว่าไม่แน่ใจว่ารุ่นอื่นทำแล้วหรือยัง หรือว่าทำไปนานแล้ว แต่ Toyota เนี่ยก็คือไม่ต้องกดแค่เข้าเกียร์แล้วเติมคันเร่งเบาๆ เบรกมือจะปลดล็อกเองครับ แล้วรถก็ขยับไปด้านหน้านะครับ ตรงนี้รวมถึงนี่ด้วยครับ Wireless Charger ก็มีมาให้นะครับ ไฟบอกสถานะการรัดเข็มขัดนะครับ อยู่ตรงนี้บอกหมดเลยใครรัดไม่รัดอะไรอย่างนี้ก็ตามนี้ ตัวเบาะอย่างที่บอกไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับ รวมถึงพวงมาลัยก็ไม่ได้ปรับไฟฟ้า แต่ว่าปรับสี่ทิศทางนะครับ ตรงนี้ก็ปรับขึ้นลงตามนั้นนะครับ ตัวเบาะแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองเนี่ยจะเป็นรูปแบบผสมคือใช้วัสดุหนังสังเคราะห์กับผ้า ส่วนแถวสุดท้ายแถวที่สามเนี่ยจะเป็นผ้าล้วน ด้วยความที่ว่าข้างหลังเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ก็จะพับเอ่อเพื่ออรรถประโยชน์ในการใช้งาน เพราะว่าทาง Toyota เกริ่นมาว่ารถเนี้ยก็ค่อนข้างเหมาะไปทางผู้ใช้งานที่เป็นวัยรุ่นประกอบการอยากเอารถไปใช้งานเดินทางการบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แถวหลังก็อาจจะแบบไม่ไม่ค่อยมีฟังก์ชันอะไร แล้วก็ใช้วัสดุที่ถูกลงหน่อยนะครับ แต่ว่าลูกเล่นของ VELOZ เนี่ยก็คือการปรับพับเบาะนะครับ เยอะมากแถวสองแถวสามพับได้หลากหลายมาก จะพับเรียบ พับแยกหรือว่าพับตัวเดียวทำได้หมด เพิ่มพื้นที่การใช้สอยได้ค่อนข้างเยอะทีเดียว ตัวแถวสองเนี่ยจะเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ เวลาพับตัวแถวที่สามเนี่ยจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ลองปรับดู แต่ไม่ไม่ได้มีอะไรที่ทันสมัยแบบกดพับทีเดียวไม่มีนะครับ ยกเว้นแถวที่สองก็จะมีที่พักแขนให้ แค่นั้นเอง โอเค ทั้งสองรุ่นเนี่ยทั้งพรีเมียมและตัว Smart เนี่ยการตกแต่งภายในการเลือกใช้สีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยจะไม่ต่างกันยกเว้นเรื่องของหน้าจอนะครับ ตัวพรีเมียมเนี่ยหน้าจอจะใหญ่กว่าแค่นั้นนะครับ ส่วนภายในก็วัสดุเบาะฟังก์ชันการพับเบาะไม่ต่างกันนะครับ ก็ลองดูครับว่าชอบที่จอใหญ่หรือว่าจอเล็กหรือว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวสลักสำคัญอะไรก็ลองดูครับ เพราะว่ายังไงทั้งสองรุ่นเนี่ยราคาต่างกันแน่นอนครับผมโอเคครับ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของฟังก์ชันการพับเบาะห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ตั้งแต่แถวสองจนถึงแถวสามนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ ด้วยตัวรถเนี่ยแล้วภายในที่ค่อนข้างกว้างและยาวนะครับ ก็จะมี ระบบทำความเย็นบนเพดานมาให้ด้วยนะครับ ก็สามารถปรับได้ตั้งแต่แถวสองมา ก็ปรับความเย็นองศาแอร์ นั่งตรงนี้ได้รับความเย็นอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมีมาให้ตามสมควรที่มีนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าจอดรถนานๆไม่ได้ทำอะไรจะนั่งรอใครก็ เนี่ยครับ ยืดแข้งยืดขาได้ โอ้โห สบายดีเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าเราได้ลองขับกันคร่าวๆก่อนที่จะมาสัมผัสตัวจริง เครื่องยนต์เนี่ยเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร รหัส สอง เอ็น อาร์ วี อี นะครับ พร้อมด้วยเกียร์ ซี วี ที ที่ปรับอัตราทดใหม่ พร้อมโหมดการขับ สาม โหมด ก็คือ Power Eco และเป็นแบบผสมคือ Power และ Eco ตัวโหมดเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเวลาเราปรับโหมดเนี่ยอัตราการเปลี่ยนเกียร์ รูปแบบการเปลี่ยนเกียร์ก็จะต่างกันด้วยนะครับ พูดง่ายๆผมยกตัวอย่างแค่โหมด Eco ที่ผสมกับ Power ถ้าคุณใช้โหมดนี้คุณขับช้าๆ เกียร์ก็จะเปลี่ยนในรูปแบบของ Eco แต่เมื่อไรที่คุณคลิกลงไปโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนโหมดนะครับ ยังอยู่ในโหมดผสม อัตราการเปลี่ยนเกียร์ก็จะเปลี่ยนใหม่อีกนะครับ ก็จะ ลากรอบได้เยอะขึ้นนั่นเอง ก็คืออันนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวลองดู ครับผมและที่จบไปทั้งหมดนี้ครับเป็นการพรีวิวแบบคร่าวๆนะครับสำหรับ All New Toyota VELOZ ครับ หลังจากนี้ไปเราทีมงานถ้ามีโอกาสได้ไปทดลองขับแบบจริงๆจังเราก็จะเอามานำเสนอให้ท่านได้ชมได้ดูกันนะครับใน เว็บไซต์ BoxZa Racing รวมถึงเพจ BoxZa Racing ด้วย สำหรับท่านใดที่สนใจอยากชมตัวจริงหรือสัมผัส หรือต้องการทดลองขับ เชิญได้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ สุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกช่องทางของ BoxZa Racing ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ